เรื่องนั่งสมาธิ หลายคนเนี่ยอาจจะตั้งใจอยากนั่งให้ได้ แต่พอไปได้สักพักก็ถอยเพราะว่ายากทำไม่ได้สักที
เจริญพรจริงๆอยากจะเริ่มคำว่านั่งสมาธิก่อน เมื่อเราพูดคำว่านั่งสมาธิจริงๆในภาษาบาลีแท้ๆเนี่ย ท่านก็ใช้คำว่าฝึกสมาธินะ แต่ในเมืองไทยเนี่ยมาบอกว่านั่งสมาธิก็ทำให้คำว่าสมาธิผูกติดกับท่านั่งอย่างเดียวเลยใช่ไหมจริงๆเนี่ยสมาธิหมายถึงความมั่นคงของจิตใจ คุณอาจจะยืนแล้วจิตมันมั่นคงก็ได้ก็เรียกว่าเดินจงกรม คุณอาจจะนั่งแล้วจิตมั่นคงก็เรียกว่านั่งสมาธิก็ได้ ทีนี้คุณอาจจะนอนแล้วจิตมั่นคงก็เรียกว่านอนสมาธิก็ได้คุณกำลังทำงานอยู่แล้วจิตตกผลึกลงไปนิ่งสงบก็เป็นการทำสมาธิโดยวิธีธรรมชาติขณะทำงานก็ได้ ฉะนั้นสมาธิโดยรูปศัพท์แท้เนี่ยหมายความว่าสภาวะที่จิตสงบมีอารมณ์เป็นหนึ่งคุณอยู่ในอิริยาบถไหนและจิตสงบมีอารมณ์เป็นหนึ่งสภาวะนั้นก็เรียกว่าคุณมีสมาธิได้เหมือนกัน แต่ที่เราคุ้นชินกับการนั่งสมาธิก็เพราะว่าการนั่งสมาธิเป็นท่านั่งที่มาตรฐาน พระพุทธองค์ทรงวิจัยแล้วก็บอกว่าท่านี้เป็นท่าที่พื้นฐานร่างกายจิตใจเขาจะทำงานแบบบูรณาการกันได้อย่างลงตัวที่สุด ฉะนั้นถ้าใครอยากจะฝึกนั่งสมาธิก็ ในแง่ของท่านั่งนะก็คือเท้าขวาวางบนเท้าซ้าย มือขวาก็อาจจะวางบนมือซ้ายตั้งกายให้ตรง แล้วก็หลับตาลงตามดูตามรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกที่ปลายจมูก หายใจเข้าก็ตระหนักรู้หายใจออกก็ตระหนักรู้เราแค่สังเกตลมหายใจพอลมหายใจสงบลงโดยอัตโนมัติอีกสักครู่หนึ่งจิตก็จะอยู่กับลมหายใจล้วนๆเลย แล้วโลกทั้งโลกก็เหมือนกับว่ามีแต่ลมหายใจเท่านั้นที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ จิตของเราจะอยู่กับลมหายใจ จนกระทั่งบางครั้งแผ่วเบาแล้วก็ประณีตจนเรารู้สึกถึงความไม่มีลมหายใจแต่ความจริงลมหายใจนั้นมีอยู่เพียงแต่ว่าเป็นลมหายใจที่ประณีตมาก สภาวะที่จิตของเราอยู่กับสิ่งที่กำหนดเช่นลมหายใจเพียงอย่างเดียวอย่างนี้แหละท่านเรียกว่าสมาธิ กระบวนการฝึกสมาธิก็เรียกว่าสมาธิภาวนา
สมาธิแบบอานาปานสติเนี่ย พอไปถึงพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านก็เอาไปดัดแปลงแทนที่จะนึกถึงลมหายใจเข้าออกเข้าออกเฉยๆนะท่านให้บริกรรมกำกับ บริกรรมว่าพุทธเมื่อหายใจเข้าบริกรรมว่าโธเมื่อหายใจออก เป็นวิธีดัดแปลง เพื่อให้เหมาะกับนิสัยกับจริตของผู้ปฏิบัติ เพราะบางคนนึกถึงลมหายใจเข้าออกเฉยๆทำไม่ได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยครับท่านทรงใช้อานาปานสติไม่ได้ ท่านต้องใช้นับกำกับ หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับหนึ่งแล้วก็เข้าสองออกสองเข้าสามออกสาม จนถึงห้า แล้วถอยหลังใหม่จากห้าลงไปหาสี่สามสองหนึ่งแล้วไปหาห้าใหม่ย้อนลงไปหาหนึ่งใหม่ แล้วท่านเคยรับสั่ง ว่าเวลาเห็นท่านประทับนิ่งๆไม่ทรงทำอะไรเนี่ยนะครับ ท่านกำลังอยู่กับหนึ่งเข้าหนึ่งออกหนึ่งเข้าหนึ่งออก วิธีอานาปานสติเหมือนกันแต่ดัดแปลง ยังมีอีกหลายวิธีสารพัด ที่ทำให้จิตสงบได้นะที่เรียกว่ากรรมฐานพระพุทธเจ้าท่านให้ไว้ตั้งสี่สิบวิธีสี่สิบกอง
ฝึกสมาธิแล้วดียังไงคะ
อาตมาคิดว่าประการที่หนึ่งเลยเนี่ยดีต่อสุขภาพ เพราะเมื่อเรารู้จักหยุดนะ ความหมายหนึ่งของสมาธิก็คือคำว่าหยุด พอเราหยุดปั๊บร่างกายเขาก็จะลดการเผาผลาญ มีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยชั้นนำในอเมริกาบอกว่าคนที่นั่งสมาธินั้น แก่ช้าอายุยืน สุขภาพกายสุขภาพจิตดี ประการที่สองเราจะกลายเป็นคนที่มีสติ ในแง่บุคลิกภาพเราจะกลายเป็นคนเนียบ เป็นคนนิ่ง ในแง่ของจิตเราจะเป็นคนที่สามารถบริหารจัดการอารมณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี ในแง่ของความทรงจำ ความทรงจำของเราจะแม่นยำสดใส ทีนี้ประการที่สาม สติปัญญา เจิดจรัส เราจะกลายเป็นคนที่สั่งความคิดของเราได้ และใช้ความคิดได้อย่างอิสระ และความคิดนั้นจะเป็นความคิดที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ประการที่สี่ก็คือเราจะเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันขณะ ส่วนประการที่ห้าเนี่ยอาตมาคิดว่าสำคัญมาก คือบรรลุภาวะพระนิพพาน อันนี้ก็เป็นอานิสงส์คร่าวๆอย่างย่นย่อของการเจริญสมาธิภาวนา
การทำสมาธิเป็นการพัฒนาจิต ฟื้นฟูจิตให้แข็งแรง จิตแข็งแรงในเบื้องต้น ทำอะไรก็ทำได้ทั้งนั้น เร็ว เสร็จเร็วเรียบร้อยไม่บกพร่อง คนที่ทำงานทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นราชการเป็นค้าขาย หรือเรียนหนังสือ ควรจะหัดทำสมาธิ เพราะเหตุมันทำให้ จิตอยู่กับที่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ เมื่อจดจ่อเนี่ยมันก็ทำได้สะดวก ทำได้เสร็จเร็ว บกพร่องน้อย
ฝึกสมาธิแล้วจะทำให้เป็นคนที่ช้าลงไหมคะ คิดช้าทำอะไรช้า
อาตมาคิดว่าฝึกสมาธิตอนฝึกทำช้าๆ แต่เมื่อเราฝึกจนเป็นแล้วเราจะกลายเป็นคนที่ทำอะไรเร็ว และเร็วอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะอะไร เพราะว่าสติเนี่ยแปลว่าตื่นนะ ฝึกสมาธิแล้วเราจะมีสติ คือมีความตื่นรู้ มีความตื่นตัว มีความแคล่วคล่องว่องไว พูดอย่างตรงไปตรงมา ไม่เพียงไม่ช้าลงนะ จิตจะคมกริบ จะนึกจะคิดอะไรก็ตาม จะมีคำตอบผุดพรายออกมาอย่างรวดเร็ว บางครั้งอาตมานั่งสมาธิแล้วไปนั่งเขียนต้นฉบับ เมื่อเขียนไปเนี่ยมือพิมพ์ต้นฉบับไม่ทันจิตนะ ต้องลุกไปเดินเล่นเพื่ออะไรให้ความคิดมันหลั่งไหลซะให้หมดก่อน ไม่มีคำว่าช้าลงหรอก มีแต่จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ฉะนั้นการฝึกสมาธิภาวนาโดยกระบวนการเราต้องฝึกช้าๆ แต่เมื่อเราเป็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดการตื่นตัว พอตื่นตัวแล้วจะตื่นรู้ เราจะกลายเป็นคนที่ไวต่อความเสื่อม ไวต่อความทุกข์ ไวต่อความสุข ถ้าเราจะทำอะไรเสื่อมจิตก็รู้ทันที ทุกข์จะเข้ามาเราก็รู้ทันที และไวต่อความสุขคือเป็นคนสุขง่าย เห็นไหมนี่คืออานิสงส์นะ